มีนิยายเรื่องไหนของตฤณภัทรบ้างที่นำไปถูกสร้างเป็นละครแล้วอะค่ะ
เรื่องแรกเลยค่ะ พระนคร 2410 แม่สื่อตัวร้ายกับนายโปลิศ อันเนี้ยที่เริ่มต้นจากการเข้าประกวดโครงการอ่านเอาก้าวแรกนะคะ รุ่นที่ 2 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศนะคะ ตื่นเต้นมากแล้วก็เกินคาดนะคะ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ตฤณภัทรได้เขียนผลงานเล่มนี้ออกมา
ก็คือตอนที่ไปเฝ้าสามีที่โรงพยาบาลได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งอะก็คือเป็นคอลัมน์ที่พูดถึงยายแถมที่เป็นแม่สื่อ แล้วก็แบบทำเป็นอาชีพอะค่ะทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจ เพราะว่ายุคนั้นอะผู้หญิงทำงานอะมันแทบจะหาไม่ได้เลย ยายคนนี้เขาไปทำอีท่าไหนให้แบบว่าหมอบัตรเลเอาไปเขียนอะมันจะต้องแบบเป็นที่รู้จักของคนในพระนครช่วงนั้นนะคะทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจ เป็นเรื่องราวของแม่สื่ออะค่ะเป็นลูกครึ่งฝรั่งในยุครัชกาลที่ 4 นะคะแล้วก็โดนให้ไปจับคู่ให้คุณพระแห่งกองโปลิสซึ่งอายุ 40 กว่าแล้วไม่ยอมแต่งงานนะคะแต่ว่าจับไปยังไงก็ไม่รู้อีท่าไหนก็ไม่รู้นะต้องไปเป็นสายสืบให้
นอกจากผลงานเรื่องนี้แล้วมีเรื่องอื่นๆอีกไหมคะที่กำลังจะถูกนำไปสร้างเป็นละคร
ค่ะก็จะเป็นเรื่องที่2นะคะก็คือเชตุพน 2375 ข้าคือหมอยาอันดับ1นะคะก็คือหลังจากจบพระนครนะคะเขียนเรื่องนี้ในตอนที่ได้แรงบันดาลใจจากเที่ยววัดโพที่กลายเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของสยามในตอนนั้นที่คนที่อยากเป็นหมอเนี่ยจะต้องมาเรียนรู้วิชายาที่นั่นนะคะทำให้สร้างแรงบันดาลใจให้เราเขียนจนจบแต่ว่าขออุบไว้ก่อนนะคะว่าช่องไหนนะคะต้องติดตามนะคะบางคนนะคะเห็นว่าเขียนแนวพีเรียดนะคะอาจจะเข้าใจว่าภาษายากอ่านยากนะคะแต่จริงๆแล้วนิยายของเราเนี่ยอ่านง่ายนะคะแล้วก็สอดแทรกเรื่องราวที่ทั้งแบบสนุกแล้วก็มีสาระนะคะก็อยากให้เพื่อนๆนะคะลองเปิดใจลองอ่านดูนะคะรับรองว่าจะได้อมยิ้มแน่นอนค่ะ